ครับมาเตรียมตัวใส่บาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปถึงแม่ชีสมัยพระชาประหยัดผู้ล่วงลับไปครับ เมื่อนี้ก็นึกว่าโอ้เป็นบุญเป็นกุศลของพวกเราครับหลายหลายคนหลายหมู่บ้าน พี่น้องชาวเมืองอุดรพี่น้องชาวกรุงเทพโอ้ยพี่น้องหลั่งไหลมาทำบุญด้วยกัน อันนี้จิตใจตรงกันจิตใจที่ผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ ได้มาทำบุญทำทานด้วยกัน ที่วัดถ้ำกลองเพลของพวกเรา พี่น้องหลายครับหลายผู้หลายคนหลายหมู่บ้าน ครับครับ สวัสดีครับ
<laughs>
ธรรมะสวัสดีกันครับทักทายกัน
ว่ามีขัน
หลายหมู่บ้านครับ พี่น้องก็โอ้ยมันหลายสารทิศครับ
เดี๋ยว ผ้าถุงเจ้า ผ้าถุงเจ้าใส่แล้วเจ้าก็เอาไว้ เด้อ เหตุปัญญานี่แหละ
เป็นสายธรรมสายทานครับแต่ก็เนี่ยทำบุญด้วยความอยากเยือกเย็นครับเยือกเย็นครับ ครับ ครับทุกตนคือตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมอยู่ครับ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานครับ
ถ้าหลานล่มใช่ล่ะ
ครับเป็นบุญเป็นกุศลสายธรรมสายทาน พี่น้องยาวเหยียดเลยครับเป็นสายธรรมสายทานที่เข้ามา
หัวก็คือ หน้าก็คือหน้าก็คือ
ที่มองเห็นเจดีย์ขาวๆตัวนี้เป็น เจดีย์ของหลวงปู่เพ็งครับ ขอบคุณมากครับที่รับ